อืม
โอ้มีความรักเหรอ
โอ้คนมีความรักบ่คือบางสั้น
ไอ้จับมือดู
โอ้ย
จับมือดูจับมือดู ไม่อย่างนี้ผู้จัดการ
วาดเองวาดเองวาดเองวาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวใจหัวใจสองดวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยยาลบยาลบพอจะบังมานี่ก่อน
วาดเองวาดเอง วาดเอง
ไงบังดู
วาดเอง
ไม่อย่างนี้พี่ อ่ะคืออะไรผู้จัดการถือไฟสิ
วาด
สวัสดีครับผู้จัดการ
สวัสดีครับผม
จัดของพี่น้องครับเข้ากำลังจะขึ้นเมืองเลยครับ ผู้จัดการก็บ่ได้ไปนะผมนะครับเพิ่นติดภารกิจโอ้ย
พ่อ
มาได้เสียแล้วพี่
พ่อบี
ฮะ
บี บีไปโรงเรียนพ่อ
ฮะ
บีบีไปโรงเรียน
มันจะเรียกคือเรียกคำมันจากโมงหรือมันถูกหกโมงครึ่งเลยนี่
พ่อ
หูจักบ่หนาหนาวมันเข้าเรื่องหูจักบ่
พ่อ
มาในสิหูจักบ่อันตรายทางไหนเดี๋ยวความรู้เข้าใจบ่พ่อเด็ดทางนั้นแหละให้ฟังบ้านให้ฟังบ้านไม่หยังเรา
พ่อ
ฮะ
บีไปรถ
เป็นหยังคือบ่มารถตู้คือบ่มาส่งพ่อให้รถตู้ขี่ผ่านอยู่
เดี๋ยวไปรถพ่อรับไปรถ
ทำไมรถ
เนี่ยพ่อลงปากซอยพ่อ
ลงปากซอย
แม่ไกลพ่อ
เอาเป็นบ้านอนสมมติลงปากซอยบ้านี่
แม่แม่พ่อรับ รับแสบพ่อรับแสบไปดิ
นั่นแหละก็เคลื่อนมาเล่นเกมบ่หูจักบ่บ่หูจักบ่หูจัก
พ่อเบิ่งหนังมาขึ้น
เบิ่งหนังบัดขึ้นหนังโป๊ติ
แม่นพ่อ
เฮ้ยเรื่องไหนเรื่องนี้พอรถไว้นั่น
แม่
โคตรแม่มึงเอ้ย มึงสวยใจกูเนาะ
รับแสบพ่อ
รับอยู่ปากซอยติ
แม่พ่อรับแสบ
คู่ตันเอาคู่ตันบ่ท่วงบ่
มาถ่วงเลย
คือลงก่อนคู่เขาบ่ท่วงซะบ่
ไม่ถ่วงแล้วก็
เวลาก็ลงเดียวคู่ตันเราก็ค่าขับรถเราก็บ่ได้เบิ่งอะเนาะอ่ะถึงแล้วลงว่าติ
แม่
เพื่อนบ่ได้อยู่ปากซอยเพื่อนบักขี้ซะบ่ อืม
เฮ้ย รับแสบไปก่อนรับแสบไปดิ
มันยากมากพี่น้องครับจากปากซอยมานี่ประมาณจากปากซอยมานี่ประมาณอยู่ที่นะครับอยู่ที่มันเกือบสองกิโลพี่น้อง <laughs>
รับไปรับไปเลย
ว้ายสะบัดเลยนี่ ว้าย
ว่าไงเฮ็ดหยังล่ะ
นี่นังโป๊ว่าเซอร์สิเกอร์จะเอานังโป๊มาให้
ไม่บ่อึดเด้
ตีฮิตฮิตฮิต <laughs> หายครับผมพี่ <laughs> ครับผมอย่าลืมนังโป๊ด้วยไง
มีแต่สิมีแต่ไอ้แสดงสดเด้
แสดงสดเออเอาด้วยกันแสดงสดบันทึกการแสดงสดหนังโป๊ครับผม
พ่อ
พี่เต้ดีกว่า
พ่อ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 
ฮะ
พ่อ
ไม่อย่าง
รับรับแสบไปดิพ่อมีเลยรับแสบไปดิ
ลุงเล่เมื่อกี้ลุงเล่ บี้ สุดท้ายบี้ก็ต้องหนาเฮือน
พ่อพ่ออันนี้มันต้องนั่งมาขึ้นมานั่งมาขึ้นรับเลย
ลงรถบัดลงกระมัวความตี คือคือมาจากของเขาพาลงก็ลงเขาเขาพาลงก็ลงเลยตี
คนพ่อพ่อเอาคนเนี้ย ให้บอกเอาคนเอาคนเนี้ยเอาคนเนี้ยเอาคนเนี้ย
พ่อก็เคยเป็นได้บี้เป็นบ้านอนพ่อเคยเป็นด้วยกัน
พ่อเอา เอาพ่อ คนเนี้ยพ่อ
ผู้จัดการ ไอ้กะวายุ่นไปใช้มันก็นานมาแต่จนว่าคำพี่น้องครับมืดด้วยครับนี่ตอนนี้มืดแล้วนะครับผมอืม
พ่อพ่อพ่อตอนตอนตื่นมา
มือหนาก็ต้องถามครูตันครับพอเพื่อนพี่ละไปต้องถามเล่าได้ลูกเข้าใจบ่
พ่อพ่อตอน
อืมนะครับผมนายกิติกร
พ่อพ่อพ่อ
ไม่ยัง
ผมจะมาคนเฮียแต่คนเฮีย
ฮะ
คนเฮียพ่อคนเฮียหมดเลย
ฮะ คนเฮีย
เมียน เฮียแต่บอลโลกแบบ
เออเมื่อไหร่ครู่สอนยังไงล่ะลูก
หลายอย่าง
ฮะ
หลายอย่างพ่อ
หลายอย่างจัดได้บ่
ไม่ได้อย่างเลย
โอ้ยนี่แม่งเอ้ย
อย่าง
ให้ไปเรียนให้ไปจดจำวีซ่าคู่สอนมันไปหอดโรงเรียนเราบ่เป็นว่าจำ เข้าใจบ่
ครับผม
เสียดูล่ะปูคือแต่งตัวรอเถอะ ใส่สุดดิหันหมุนดูหมุนดูหมุนดู หมุนดูนี่อืม
โอ้มีความรักเหรอ
โอ้คนมีความรักบ่คือบางสั้น
ไอ้จับมือดู
โอ้ย
จับมือดูจับมือดู
จับมือดู
ไม่อย่างนี้ผู้จัดการ
วาดเองวาดเองวาดเอง
เดี๋ยว
หัวใจ
วาดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
หัวใจสองดวง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพออย่าลบอย่าลบพอจะบังมันนี่ก่อน
วาดเองวาดเอง วาดเอง
ไงบังดู
วาดเอง
แม่อย่างนี้พี่ อ่ะคืออะไรผู้จัดการถือไฟสิ
วาด วาดวาด
บอกจะเถื่อแล้ว
นั่น นี่วาดเอง
อย่าเบ้าเงียบ หยุดก่อนห้ามเถียง
เนี่ย
หัวใจสองดวงดวงแรกของผู้ใด
วาดเอง
ดวงแรกของไผ่
น้องบี้
ดวงสอง
น้องบี้
ดวงสอง
น้องบี้ของหมอเลย
ของพี่ของพ่อพ่อ
เออพ่อ
ดวงแรกของไผ่
น้องบี้แล้วน้องบี้แล้ว
ดวงสอง ของพ่อดวงใดของพ่ออยู่ไส
พ่อพ่อน้องใจบี้
พ่อยังใจพี่
แม่
พี่น้องครับผมปอดบี้เขียนเองบนนี้ลูก
แม่วาดเอง
หัวใจมีเจ้าของครับ
ไม่รู้กัน
เอาคือมีคือคือเห็นสี่ห้องสินี่
สี่ห้อง
อืมห้องแรกไอ้ไผ่
ให้บี้แล้วให้พ่อแล้วให้พ่อ
ห้องสองเดี๋ยว ห้องสาม
ให้พ่อ
ห้องสี่
ให้พ่อ
ให้กูหลายห้องหลายแต่นี่หัวใจจะทองกูหัวใจพวกอะไรแล้ว อืมพี่น้องครับเขียนว่าจะบอกลูกเด้อเวลาเขียนน่ะอย่าจะเขียนใส่ตัวนะว่าเขียนได้แต่ว่าหมึกซึมน่ะมันจะซึมเข้าไปร่างกายเราถามว่าอันตรายมันก็อันตรายแต่ว่าเขียนทุกคนล่ะผู้ใดก็เขียนเบิ้ลล่ะงั้นบ่ตายแล้ววันนั้นดอก <laughs> แต่ว่าขอเดี๋ยวอย่าเขียนใส่เสือเข้าใจบ่ลูกมันซักยากเข้าใจบ่
ง
เรียกตนย่ายซักให้เข้าใจบ่เออนะครับผมง่วงยังอีกก็จะรับได้รถได้แล้ว
ครับ ว่า
จากบ้านจากโรงเรียนมันจะโลจากกันสิบกิโลเนาะ
สิบกว่าโลไอ้
ขึ้นรถปุ๊บหาวเลยที
เขาเลย ไปเลย
<laughs> รับเลยทีอ
ไปไปเดียว
ื
พ่อพ่อว่าตอนที่มาเอาคนเฮียจะมาล่อคนเฮียเอาคนเฮียเอาเอาคนเฮียแม่
ม อืม ฮะ ตี ไปไปเก็บของครบนะพ่อ
พ่อพ่อ
ไม่อย่างนี้ไปเรียนมั้งเนี่ย
แม่เรียนพ่อเรียนเรียน
พ่อพักมาเที่ยวมึงเลยดีไหม
บ๊ายบายบ๊ายบายไปเลย
เข้าไปตี
ครับ
ลุงแบมถามหาอยู่ดิ
ครับผมบ๊ายบายผมครับ
เออ ก็เตรียมตัวไปผาแง่งก็พอเด้อตอนนี้ผู้จัดการครับอ่าเห็นหมอเขาจะแช่ไหมดิเห็นเขาจะมาเขาจะแช่ไหมแล้วนะครับตอนนี้เราจะไปแคมป์วัฒนธรรมเด้อเร็วๆนี้คือจุดแรกวันแรก หลังจากนี้แล้วหลังจากที่ไปแล้วเฮาสโลปแพ้อาจารย์นี่ซะก่อนก็ต้องมาซ้อมบอลนะครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ไอ้ต้องลงอุบลเฮาพี่จานี่ก่อนไปซ้อมบอลนะครับเราจะไปหลังจากนั้นขึ้นมาปุ๊บเฮาสิไป เฮาก็สิไปไล่สดก็บนหุ่นดาดเนาะแล้วก็เฮาสิไปแคมป์วันแรกคือที่ผาละแงงอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหลังจากขึ้นหนึ่งผาละแงงเราขึ้นในสองเฮาจะไปที่วังเทียมเมฆอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
มุกดาหารครับ
วังเทียมเมฆอำเภอหนองสูงมุกดาหารเป็นหมู่บ้านผู้ไทยเด้สำเนียงว่าผู้ไทยเบิดบ้าน
ผู้ไทยนี่
เออว่าผู้ไทยแล้วก็ใส่สุดก็ผู้ไทยนี่ไอ้ล่ะคือว่าบ้านเพิ่นน่ะคือจังเบิ่งจังนี่คือเชียงคือจังคือจังเมืองเชียงคานนี่แหมเฮาเลยย่าไปพัฒนาเฮาเลยย่าไปเฮ้อนักท่องเที่ยวเข้าไปแน่ให้พอได้มีเงินเขาได้ซุ่มซ่นนะเออแต่ขอบอกเป็นบ่เป็นดอก
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮา
เฮิรนบ่เป็นเฮิรนเฮาเด้เฮิรนกับเจ้า
อืม
เฮาน่ะย่าเข้าไปเพ้อเฮาก็ไปละถ่ายวิดีโอลงละเพ้อเป็นเพ้อเฮ็ดล่ะย่าเข้าไปเที่ยวนะมันจะได้สร้างเม็ดเงินเฮ้อไทบ้านเพิ่นจะได้
อืม เอาเอาแล้วว่าว่าเขาฟังบ่รู้เรื่องเนาะ
เออเนาะ แม่นมันจะได้สร้างเม็ดเงินให้ไทบ้านเพิ่นครับผมนะคือวังเทียมเมฆอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารพี่น้องครับเร็วนี้เฮาเจอกันให้พี่น้องเด้อนะครับนะฮะกวดจาดฟาดบึงน้ำกันครับผมว่าไหนพอ
พ่อพ่อพ่อ พ่อระวังพ่อพ่อ รถรถรถอยากเด้อ
รถขึ้นยากโอ้ย
แม่ท้องหนัก
เมื่อน่ะพ่อไปก็ผู้จัดการโอ้ยผู้จัดการนอนถ่าพ่อโรงแรม
พี่การสู้บ่พี่การสู้บ่กัน
พ่อไปคนเดียวไปโรงแรมเมื่อน่ะสั้นอีกเลยพี่น้อง
สู้เอาบ่ คุยกัน
อ่า Happy birthday นะ
ครับผม Happy birthday Happy birthday my brother yeah
พ่อพ่อครับพ่อ
ครับผม
พ่อสู้พ่อสู้กับบ่
สุขที่นั้นใครได้อยู่เฮ้ยพี่ผู้จัดการตอดสอบกระเป๋าเรียนดูมีอะไรบ้าง
มือเศร้าเห็นถุงยาง
ถุงยาง
บ่แม่น
อืมมันน่ามันเอาไปเสี่ยวใส่รถแล้วมั้งหัน
มึงยัดนิสัยคือมัน
คือพอมึงเลย
หมอแหลมเสียงมูพ่อเด้อว่าเรียนมหาลัยกันเรียนมหาลัยเด้อหมอเรียนไฟฟ้าเฮ้ยเพี้ยนมาสั่น
อืมไหนมาตรวจสอบ
เอ้าจบปวสปุ๊บเขาของเทพเขาเขาไปเที่ยวเขาพกถุงยางตลอดว่าสั่นถุงยางอนามัยนี่บอกว่าสั่นบอกว่าถุงไปใส่น้ำหักว่าสั่นไปใส่หัก
โอ้มีทั้งดินสอและปากกา
โอ้มีทั้งปากกาปากกาภาษาอังกฤษว่าไง
ไม่รู้ปากกา
ดินสอว่าไง
ดินสอ
เออ
เออถูก
pen
ฮะ ดินสออะไรเพน
ไอ้ไอ้
pencil
เพนซิลบ่
มียังละ
หนังสือไม้ใหม่
หนังสือไหมมึงเคยเปิดบ่บี้เอาขึ้นมาบังดูเรา
พูดแจก
โอ้คือเรียงงามเดี๋ยววะ
คุณน่ะ
เคยเปิดบ่นี่ลูกนี่
มาทำห้อยพับกับว่ามีคุณ
เออพอดปอดห้อยพับกับมีบีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีหลีแล้วนี่
ไอ้นี่นะนี่
พี่น้องครับบังคอปุ่นอ่ะห้อยพับกับบ่มีบ่นี่
เออดิ
เคยเปิดบ่นี่
บ่เคยเลย
ซื้อว่าอะไรเขียน
เอา คู่จะไหนก็จะว่าได้เสียง
สู้ สู้
ก็คือว่าเขาก็เปิดได้ในสองมือนึง
คุยใจว่ากี่นี่
อืมเอาหาหันหลังครับผม
อันนี้หนังสือภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวขอเบิ่งลายมือของอบีเนี่ย
แมน พี่ได้รีบมา
อืมพี่น้องครับดูลายมือครับอ่าฮะอ่า
โอ้โห
โอ้โห
เอาได้บ่เอาได้บ่
ผิดทุกข้อเลยครับผมผิดผิดผิดอย่างนี้
แถบเมนู
เออ
สิบเอ็ด
ผิดเบิด
กล่องซื้อว่าสั่น
เออ
กล่องซื้อ เดี๋ยวเบิ่ง
เออ
กองอไม่เอกกองควบคุมอย่างมัน
กอง กองควบคุมกับกองคมบม <laughs> จะเสียลูกกันห้าเอาเลยลูกเลยตั้งใจมาละ
ผิดไปเลยผิดไปเลย
เก่งว่าเก่งพ่อมาสนใจเขาจะเอาดอกเจนได้ก็เป็นพ่อพ่อไม่เคยบังคับ
แถบเลื่อนแถบเลื่อนคอลัมน์โอ้อันนี้กล่องควบคุมอยู่แบบกล่องค่อยมากอันนี้นะ
เออ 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 กองชื่อ
กล่องชื่อ
เออโอ้
โอเคเก่งมาก
ผมยังรู้ไม่เป็นลูกไม่ไร
ผิดใช่ไหม
พ่อไม่เคยโทษว่าเราสิพิษถือว่าสำคัญ
อืม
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 อืมแม่
อืม
แม่
เอาสรุปว่ามือนี้ไปผู้เดียวเนาะ
เออ
บ๊ายบาย
วันนี้ผมจะเดินทางขึ้นภูเรือคนเดียวครับ
บ๊ายบาย
คุณจะไปไหนถามจริงๆทำไมคุณลางานผม
ผมมีผมมีธุระไงพี่
คุณจะไปไหนนี่ครับกรุงเทพเหรอ
ใช่ครับ
กี่วัน แต่วันที่สิบแปดคุณต้องรีบกลับมานะ
ครับผม
เราต้องเดินทางลงไปอุบลนะ ผมให้ลางานสองวันแค่สิบห้ากับสิบหก
นี่คุณจะให้ผมมีความสุขบ้างไม่ได้เหรอ
สิบเจ็ด ถ้าผมไม่มีความสุขคุณอย่าคิดว่าคุณจะมีความสุข
โอ้ผมมี
โอ้ ย
โอเคครับผม
มีถ้าล่าโรงเรียนไปเที่ยวก็บอกสรุป
พอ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 
พ่อแปลว่าพ่อก็ซ้ำไปเรียนหนังสือได้หนึ่งเราได้วิชาการท่องเที่ยวอืมพ่อครับจากพังโคนไปเมืองเลยกี่กิโลครับเป็นสีมันเด็กบ่ได้ลูกพ่อก็จะบอกว่าจากพังโคนไปเมืองเลยอยู่ที่สองร้อยสี่สองร้อยหกสิบกิโลครับบักลาครับบักลาก็จำไว้ยังพูดถามเออ
ใครอยู่กับมันถามมารับไปน้ำทางกัน
เออ พ่อที่หาประวัติ <laughs> พี่น้องครับคลิปนี้บ่ยังขับแค่ลูกไส้ละกลับมาเดี๋ยวกับผมวันหน้านะพี่พ่อจะบอกนะบักลาต้องนะครับ อันนี้คือนะครับอุปกรณ์เรานะครับอันนี้คือเต็นท์นะครับผมมีเต็นท์นะครับมีสายไฟนะครับมีโต๊ะมีกล่องเครื่องปรุงนะครับตัวนี้ครับผมแล้วก็จะมีเตาแก๊สปิกนิกนะครับข้างในก็จะมีน้ำนะครับผม
เต้นด้วย
พอพอพอ
นะครับเป็นน้ำ
พอครับ
กระท่อมนะครับที่ผมดื่มเพื่อสุขภาพนะครับพี่น้องครับและอันนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นอะไรเป็นผ้าห่มเป็นหมอน นะครับอันนี้ก็คือผ้าห่มนะครับเราล้างรถแล้วนะครับก็เลยเปื้อนหน่อยนะครับผมเป็นผ้าห่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตะเกียงนะครับพี่น้องครับ มีเสื้อผ้ามีพัดลมนะครับมีพัดลมมีตะเกียงนะครับอันนี้คือตะเกียงโคแมนนะครับสองกล่องนะครับผมด้วยน้ำมันนะครับ นะฮะหมอนนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเสื้อผ้าครับผม เซตการเดินทางของเรานะครับวันนี้ผมไปคนเดียวนะครับ พี่น้องครับผม นะฮะอันนี้ผู้ผู้จัดการครับเปิดกล่องให้ดูหน่อย ครับ นี่คือนะครับพี่น้องครับเออมีน้ำแข็งมีน้ำอ้อยนะครับมีน้ำสมุนไพรผมนะครับเอาไว้กินย่ามเจ้าของเดินทาง นะครับ ผมมีบอกอันนึงให้น้องฟังด้วยครับที่เมื่อกี้เนี่ยผมอ่าเป็นยังผมได้กินน้ำกระท่อมดีครับผมเศร้ากินเหล้ามาในสองเดือนนะพี่น้องพี่ครับพอเศร้ากินเหล้ามาในสองเดือนเนี่ยบักหลา
พาดผมเก่ง
เมื่อพี่น้องครับเมื่อเดือนก่อนเมื่อเมื่อสองเดือนก่อนผมมีภาวะเจ็บหน้าอกผมเลยไปตรวจหมอไปหมอตรวจผมหมอหมออุลตราซาวด์ว่าเซียงเพียวมีภาวะหัวใจโตนะครับ พอตั้งมือนะปุ๊บผมเศร้ากินเหล้าได้พี่น้องผมหันมากินน้ำส้มสมุนไพรน้ำกระท่อมนี้ผมต้มไม่เฉยนะครับไม่ใส่เครื่องปรุงแต่งนะครับเพราะเขาบอกว่าน้ำกระท่อมสามารถซอยความดันเป็นสมุนไพรขอบจักรวาลผมก็เลยเอาลองเบิ่งกันหน้าว่าพี่น้องครับเสื้อบ่ครับ ความดันผมกินความดันผมผมบ่มีความดันความดันปกติเบาหวานผมบ่มีและก็หัวใจที่ผมหมอหลังจากนั้นสี่สิบห้ามือหลังจากที่ตรวจพบว่าว่าหัวใจโตหมอให้ผมไปตรวจที่ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลสกลนครพี่น้องทราบครับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณหมอตรวจแล้วปุ๊บไม่มีภาวะหัวใจตีบตันไม่มีภาวะหัวใจรั่วไม่มีภาวะหัวใจโตคุณคุณเซียงเพ้วคุณปักคาวะหัวใจคุณปกตินะโอ้โหพี่น้องครับผมย่อมือสุดศอกเลยและอีกประการหนึ่งหลังจากที่ผมตรวจพ่อว่าเจ้าของเป็นหัวใจโตตอนนั้นเมื่อหาซีมือขึ้นหลังผมก็หยุดกินเหล้าเลยพี่น้องผมก็หยุดดื่มเลยเครื่องแซ่ก็ดีน้ำกินเหล้าแน่ละบ่กินเหล้าละค่ะร่างกายพร้อมนะครับเอ้าสำหรับมื้อนี้ก็คงเสียเวลาไปจากพี่น้องก่อนครับผมก็อยากเดินทางนะพี่น้องเด้อบี้
ครับผม
พ่อเดินทางกับหลานอยู่ดีสบายบ๊ายบายสวัสดีครับไปเจอกันนะลูกจุ๊บจุ๊บหอมแก้มนะ
ครับผมครับผม
อืม